โอเคก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมก็ผมนแม็กซ่ากันอีกแล้ว วันนี้ผมว่า เล่นมาชาไม่ได้เกมสกายวอลนะครับผม แต่ ไม่ได้ลงแบบ เป็นคลิป ของสกายวอลนะครับเป็นคลิปพิเศษนะครับผมเพราะว่าวันนี้ผมจะ กะจะมาฝึก PVP สักหน่อยนะครับผม เพราะ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เล่นคอมเลยนะครับเพราะ ยุ่งกับการสอบนะ ซึ่ง <laughs> นะครับผม ยุ่งกับการสอบมากจนไม่ได้เล่น คอมเลยไม่ได้แตะเลยนะครับผม อันนี้ก็ Skin the Fest นะครับผม ยุ่งกับการสอบมาก วันก็เอาแต่อ่านหนังสือจนไม่ค่อยได้ PVP เลย นะครับ นะ แม้แต่คอมก็ยังไม่ได้แตะ นะ ห่วย เดี๋ยว3 2 1มาเลย โอเคอันนี้ผมก็ ไปดาวน์โหลด Texture Pack มาใหม่นะครับผม นะครับ ก็ ให้ดาวน์โหลด Texture Pack มาใหม่เป็นของสตีฟคงนะครับผม ถ้าชอบแล้วผมก็จะเอา Texture Pack เว็บดาวน์โหลด Texture Pack ไว้ด้านล่างคลิปนะครับผมก็ เขาทำออกแบบมาสวยมากนะครับ ดูแลสบายตาดี นะครับ โอเค นะครับ ผมก็จะบอกอะไรหน่อยนะครับ เรื่องที่ มีดาบอะไรวะ มีดาบเพชรแต่ไม่ได้ใช้เพราะอะไร นะครับผม ก็ นี่ attack ของ ดาบหินมันเยอะกว่านะครับผม จัดของก่อน ประมาณนี้แล้วกันนะ ดาบ เซิร์ฟนี้ดาบหินแรงกว่านะครับผม กระโดดสูงได้ โอเค มันก็เท่ากันหมดแล้วนะ ตายกูตาย เอ้า นะครับผม ยังมึนๆอยู่ นะครับ ก็ ไม่ค่อยได้เปิดคอมนะ ก็ เลยฝีมือตกต่ำลงนะจากกากก็ กากกว่าเดิม <laughs> นะ ยังมีหน้ามาขำอีกนะ <laughs> เป็นคนที่ PVP กากมากๆนะครับ ไม่รู้ว่าท่านผู้ชมจะบอกว่า ผมกากหรือผมเก่งนะครับผมก็ไม่รู้แต่ผมคิดว่าผมมัน ไอ้กาก <laughs> ไอ้กากคนหนึ่ง นะครับผม เดี๋ยวถ้ามี challenge อะไรน่าสนุกสนุกแล้วก็ มาทำแล้วกันนะครับผม เมื่อกี้เห็นแล้วพอเห็น Ender Pearl warp มา สองตัวเลย รอมันฆ่ากันรอมัน แล้วเราจะไปคีน นั่นไงเราไปคีนแล้วเราไปคีนเราไปคีนเราไปคีนคีนคีน โอเค งับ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  ผมก็ยังงงอยู่นะครับว่า ตกลงคีนมันคืออะไรวะ <laughs> เห็นเขาจะพูดกันนะครับ หรือเกียน ก็ไม่รู้ แต่รู้ว่าเขาพูดคีนกันนะครับเขาก็เลยพูดตาม <laughs> โอเค ข้างบนนี้มีอะไรหรือเปล่า นะครับ คลิปนี้ก็ คลิปสั้นๆนะครับผม ก็ดูลาดราวไปแล้วกันแถวๆนี้ จะกินแอปเปิลทองทำไมเนี่ย นะ เมื่อกี้ PvP ไปก็เลือดไม่ค่อยเสีย อีกอย่างไม่มีคนมาคีนเราด้วยนะ ใช่เราจะกินไปทำไม แบบก็ กว้าง ใหญ่ นะครับ อ๋อ เป็น Resource Pack ที่สวยมากนะครับ จะเรียกว่า Texture Pack หรือ Resource Pack ก็ได้หมดนะครับ เราเขาฆ่ากัน พอเขาฆ่ากันแล้วก็ไปขี้ มาเลย ปุ้ง ไหนเอ้า ก็ทีนนะครับ มาเด้มาเด้ ไม่แพ้ แพ้ grounds อ่ะ แพ้ตลอดเลยนะครับผม อยากได้เมาส์ใหม่จัง เมาส์นี้คลิกไม่ค่อยรัวเลย เมาส์นี้ใช้มานานแล้วล่ะ นะครับผม ใช้มานานมาก ไม่รู้กี่ปีแล้ว น่าจะไม่ถึงปีแล้วมั้ง เกือบปีแล้วล่ะเอ้ยเอ้ยมาทำอะไร มาทำอะไร โอ้ตกใจหมดเลย อย่าเล่นให้ตกใจอย่างนี้สิ ขาดหมวก หมวกเผือกไม่มีอีก ปิ้วปิ้วตายเอ้า โอเค เนี่ยอีกตัว พยายามต่อขึ้นสูงต่อขึ้น ไป GG นะครับผม ยังไงคลิปนี้ก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับผมนะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดชื่อไลค์ด้วยนะครับผม ยังไงคลิปนี้ก็